รวยรวยรวย สองใบสุดท้ายวันนี้รวย ลอตเตอรี่มาแล้ว มาแล้ว รางวัลใหญ่นะครับสองใบสุดท้าย เหมาะและคู่ควร
เอามาส่งมึงดู เป็นแต่ได้เป็นเศรษฐีนำเขาบ่นี่
ถูกต้องเลยเน่าแหละเขาเบิ้งแล้วนี่โชคมันน่าจะเหมาะกับสุมตัวละงวดนี้ละ
เหลือสองใบว่าติ
เออสองใบสุดท้าย
เอา เว้ากันถือกันเนาะ ข่อยละเอาเงินไปซื้อยาสีฟันแอตตาเซนกับเลอฟ้าอยู่ศูนย์บุญมาพันดวงเบิดแล้ว เอาจังซี่ซะไป
นี่
เอาให้พี่อุ้มซะ
เอา ซอยไอ้เนี่ยอุ้ม
อุ้ย
เสื้อเฮานี่นี่รางวัลใหญ่นี่เฮาเบิ่งแล้วน่าจะเหมาะกับสุมโตเลยนี่
เอาโลด พี่อุ้มหูบอเขาบอกว่า โชคมาถึงมือแล้วต้องรีบคว้าเอา
เอ
คว้าเอาเลยบอกแมนดึงเอาเลย
อ ข้าสั่นกับคนละใบโลด
เอาเลย โว้ยพี่อุ้มมาละ
เอาอุ้มเอาเบิดก็ได้โตหัน
เอาก็เอา เธอได้เป็นเศรษฐี
เออ สองใบสุดท้าย
ดึงเลยดึงเลย
ตัดสินใจโลดอุ้ยลาบมาหาหอดหม่องแล้วเออจังสันนะแม่
เอา น้องก็ซอยอ้ายซอยซ้ายแล้ว ขายเบิดแล้วก็เมื่อพักผ่อนย่างดูหลายเจ้าปวดขา
เออ กะสิเมื่อแหละคันตัวซอยเฮาหกสิเมื่อสองใบสุดท้าย
อย่าลืมไปซื้อน้ำสาลายแดงมากินบำรุงเจ้าของแน่เด้
เอ
อ
อนะสิดูแลอยู่ดอก แต่ว่าใส่จ่ายสดบ่
โอน
โอนกะโอนใส่เลขที่เก่าเด้อ
โอเคจ้ะ
เออ
ลุงเสิร์ช ลอตเตอรี่มาแล้วครับ
ว้าย สองใบสุดท้าย
บ่ได้ครับนี่เป็นปึกผมครับเพื่อนให้ผมเอามาส่งครับ
โอ้ย ข่อยอุตส่าห์ซื้อซอยเจ้าว่าเหลือสองใบสุดท้ายสิได้กลับบ้านไปพักผ่อนเฮ้ยมีเป็นปึก จึงได้มาตัวขายข่อยเนาะเจ้านี่
ก็สองใบสุดท้ายอีหลีมังหันน่ะ แต่ว่าอันนี้นี่ล็อตใหม่
เว้ย
มึงมาหยังย่ำนี่ ไอ้เมื่อ
ว้า